พอมาถึงนะคะจำปีจำปาก็ดีใจนะคะโอ้โหร้อง ร้องเหมือนว่าแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าไปไหนมา หนูหิวแล้วหนูหิวแล้วเอาลูก กินหมดไปแล้วนะรอบหนึ่งนะ ตอนที่มาน่ะ กินหมดไปแล้วรอบหนึ่ง กินลูกกินกินกินด้วยกันลูก กินด้วยกันนะ หมดไปแล้วเต็มๆนี่แหละ นั่งกินดีๆลูกนั่งกินดีๆ อย่าลงพร้อมกันสิ พี่มีบุญก็แบ่งน้องบ้างสิลูก โอ้ พี่ออกก่อนหนูหิว ดอกไม้นะคะ แดดแรงเนาะ โอ้โห พริกเหี่ยวแห้ง ขึ้นช่ายก็หมดแรง เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะ เหี่ยวแล้ว ดินมันแห้งเนาะ โอ้ยกลับมาถึงก็จำปีจำปาก็ร้องรออยู่ เอ้า เอ้าทำไมมันเป็นรูแบบนั้นล่ะ เป็นรูอะไรนี่รูหนูหรือว่ารูอะไรเนาะนี่ น้ำไหลหนีหมด ว่าไงคะ กลับมาน้ำในถังจนแห้งนะ ว่าไงคะคิดถึงแม่ไหมลูก ต้นมะละกอ โอ้ยกินดินแห้ง ฝนก็ทำท่าจะมานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า โอ้มะละกอยังมีชีวิตรอดอยู่ อ้าว แต่ต้นเล็กทำไม อุ้ย ฟ้าแลบแล้ว จะรอดหรือเปล่านะ อ้าว มาทำอะไรสองพี่น้องนี่ ฮะกลัวน้ำละสิ อ้าวอ้าวกลัวน้ำกลัวน้ำ พอดีเลยฝนมาเนาะ ฝนมาเราก็จะได้ปลูก รดน้ำก่อน เพราะว่าเดี๋ยวฝนไม่มาไม่ถึง โหลมแรงนะคะ FC ลมมาก่อน ลมมาก่อนฝน โอ้พริกก็จะสุกแล้วนี่ โอ้ ลม ลมมา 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 ยอดมะระนะคะนี่โอ้โหงามแล้วยอดมะระ หม้อจะบินหรือเปล่านี่ ยอดมะตูมซาอุ ลมมาแล้ว ลมมาแล้วลมมาแล้ ว ลมมาแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะโอ้ตัวนี้หักเลยเนาะ สายยาง